สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ผมนพคณาสิริโชติรัตน์บริษัท ST Control ครับ เป็น Application Engineer วันนี้ยินดีที่จะมานำเสนอเทคนิคการใช้งานเบื้องต้นของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Temperature Controller นะครับของ Fuji นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า PXR สาม ครับผม จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ครับสำหรับเทคนิคสำหรับเจ้าตัว PXR สาม ในวันนี้ที่จะมาบอกกล่าวพี่ๆน้องๆกันก็คือนะครับการ Set on off control นั่นเองครับ on off control ก็เป็นการใช้แบบทั่วๆไปนะครับที่เขาใช้กันแล้วก็จะมีในเรื่องของความแตกต่างระหว่าง reverse action กับ direct action ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับอ่ะเรากด select ค้างไว้ก่อนนะครับ ปุ่มเขียวๆนี้ select อ่ะกดค้างไว้อ่าให้มันขึ้นที่อ่าบล็อกที่สองนะครับ ก็คือตัว P กดเข้าไปที่ตัว P ครับ กด select ปุ๊บอ่าค่าจากโรงงานเนี่ยมันจะขึ้นที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ทีนี้ถ้าเป็น ห้าจุดศูนย์ เนี่ย ตอนนี้ก็คือมันกำลังเซตเป็น พี ไอ ดี control อยู่ แต่เราไม่อยากได้ พี ไอ ดี control เราอยากได้เป็นแค่ on off control นะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็ต้องเซตตรง P ให้เป็นศูนย์นะครับกดค้างเลย กดเลื่อนลงมา เป็นศูนย์ปุ๊บ กด select หนึ่งครั้งครับอ่าลองเช็ค เข้าไปเช็คดู select หนึ่งครั้ง เข้าไปที่ P อ่าตอนนี้เป็นศูนย์แล้วนะครับ เป็นศูนย์หมายความว่ายังไง เป็นศูนย์หมายความว่าเราเซตให้มันเป็น on off control แล้ว ไม่มี พี ไอ ดี เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอ่ากดค้างครับ เพื่อออกมาหน้าปกติอ่าตอนนี้เป็นการ set on off control ละ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เรากด select หนึ่งครั้งเข้าไปเซตที่ setting value ก่อนนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิห้องคือ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ผมกด select หนึ่งครั้ง ผมเซตให้มันเป็นที่อ่าสาม สามสิบแล้วกันนะครับ setting value ตอนนี้คือ สามสิบอ่าเห็นไหมครับ พอ สามสิบปุ๊บ output หนึ่งทำงานนะครับ ถ้าเปรียบเป็นเหมือนในเครื่องจักรก็คืออ่าเป็นฮีเตอร์แล้วกันฮีเตอร์ทำงานนะครับตอนนี้นะครับ การ control แบบนี้ก็คือเป็นการ control แบบ reverse action นะครับ reverse action ก็คือถ้าอุณหภูมิยังไม่ถึงตามที่เราตั้งไว้ output จะ on นะครับอ่าเรามาดู การเซต ค่า hysteresis กัน นะครับ ค่า hysteresis นะครับ ค่า hysteresis ก็คือเหมือนกับเป็นค่าเบี่ยงเบนนะครับ เช่นเรา เซตอุณหภูมิไว้ที่ สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ พอถึง สามสิบ องศาปุ๊บ เครื่องจักรตัดการทำงานนะครับ output หนึ่งจากออก พอ อุณหภูมิ ถึง สามสิบ องศาใหม่ สมมุติมันเลยไป สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ละ มันจากออก อุณหภูมิลงมาที่ สามสิบ องศาใหม่ นะครับ เครื่องจักรยังไม่ทำงานนะครับ ต้องลงไปที่ ยี่สิบแปด องศาก่อน เพราะเราเซต hysteresis ไว้ที่ สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกัน นะครับ เรากด select ค้างไว้ครับ ให้เข้าไปที่บล็อกที่สองนะครับ คือตัว P กดเลื่อนลงมาหา hysteresis ครับ H Y S นะครับ กด select เข้าไป ค่าโรงงานมาคือหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เราไม่เอาหนึ่งเราปรับเป็นสอง นะครับ พอปรับเป็นสองปุ๊บกด select ครับ อ่า เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมเซต setting value ไว้ที่ สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ เรามาดูกันเมื่อผมเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไป นะครับ ตอนนี้ output หนึ่งยังออกอยู่นะครับ ผมเพิ่มอุณหภูมิ ถึงสามสิบ output หนึ่งตัดนะครับ พอจังหวะผมลดอุณหภูมิ สามสิบยังไม่ทำงานเห็นไหมครับ ลงมาที่ ยี่สิบแปด ถึงจะทำงาน อันนี้คือเราเซตค่า hysteresis ที่สอง นะครับ ต่อไป นะครับ เรามาดูวิธีการเซตให้มันเป็นแบบ direct action บ้างนะครับ วิธีการเซต direct action ทำยังไงนะครับ กด select ค้างไว้ครับ ไปที่บล็อกที่สามครับ จะขึ้นแบบนี้ นะครับ กด select เข้าไปครับ ตอนนี้ค่าอยู่ที่ศูนย์นะครับ ค่าอยู่ที่ศูนย์ตรงนี้หมายความว่าตอนนี้เป็น reverse action อยู่นะครับ ให้เราปรับไปที่สองครับ กด select หนึ่งครั้ง ตอนนี้ค่าเป็น direct action แล้ว นะครับ กดออกมาข้างนอก ค่า direct action หมายถึงอะไร ถ้า reverse action หมายความว่า ถ้าอุณหภูมิไม่ถึง setting value ให้เครื่องจักรทำงานนะครับ แต่พอเป็น direct action ปุ๊บ จะหมายความว่าถ้าอุณหภูมิเกินไปแล้วให้เครื่องจักรทำงานนะครับ ตอนนี้ผมเซต setting value ไว้ที่ สามสิบ นะครับ hysteresis ที่ สอง นะครับ เรามาดูกัน อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้อุณหภูมิไม่ถึง setting value และ output หนึ่ง ยังไม่ทำงานนะครับ เรามาดูกันว่าถ้าผมเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปเกินกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส มันจะทำงานไหมนะครับ จะเห็นว่าที่ สามสิบ องศายังไม่ทำงานนะครับ มันจะทำงานที่ สามสิบสอง องศาเป็นต้นไป เนื่องจากเราเซตค่า hysteresis ไว้ที่ สอง นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ set on off control นะครับ แล้วก็เป็นความแตกต่างระหว่าง direct action แล้วก็ reverse action นะครับ ว่าต่างกันยังไงนะครับ มีวิธีเซตยังไง ง่ายๆครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัว PXR สาม Fuji Temperature Controller ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกท่านสนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท ST Control ช่องทางการติดต่อขึ้นอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ผมยินดีให้บริการ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานชาว ST Control ได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้มานำเสนอทุกท่านต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ